เพิ่งตื่นเหรอ ไอสัตว์ อธิบายได้เป็นจากฉากแล้วนะมึงเนี่ย <laughs> แถขนาดนี้สีข้างถลอกแล้วไหมเหี้ย <laughs> ขับรถไม่ชินเส้นทาง และแช่ขวาทำไมอ่ะ ฮะ แช่ขวาทำไม ขับช้าก็อยู่ซ้ายสินะ กูเป็นห่วง <laughs> โดยกมลสันดานของคนปกติแล้วถ้าได้ยินหรือเห็นรถฉุกเฉินหรือเสียงไซเรนอ่ะ มันก็ต้องหลบอยู่แล้วหรือเปล่าวะฮะ มึงบอกว่ารถฉุกเฉินไปซ้ายก็ได้แล้วทำไมมึงไม่ไป ทำไมมึงไม่ไปเองออกซ้ายหลบซ้ายเนี่ย เฮีย <laughs> แต่มึงคงไม่ออกหรอกเพราะมึงมันรู้มาก รู้ว่าเขาไม่รีบรู้ว่าเขาเป็นบริษัทเอกชนรู้นู่นรู้นี่รู้ทุกอย่าง แต่ไม่รู้อย่างเดียวสำนึกไอ้สัตว์สำนึกไงไอ้เหี้ย มึงบอกว่า ลงซ้ายไม่ได้เพราะมันมีรถอยู่ ใช่ปะแล้วมึงบอกมึงก็ตื่นมาตื่นมาแล้วก็แบบเจอพอดีเลยแล้วก็ให้เขาบอกให้เขาไปซ้าย มึงจะบอกให้เขาทำไมทำไมมึงไม่ลงไปเองมึงไม่หลบซ้าย อ่ะ แล้วมึงตอบกับนักข่าวว่า เอ้ยหลบไม่ได้เพราะมีเป็นรถอยู่อ้าวไอ้เหี้ยงั้นมึงก็บอกให้รถฉุกเฉินนี่ไปชนกับรถเขาดิไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงนี่สับสนได้ตัวเองหรือเปล่าวะ หนักนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ข้างถลอกหมดแล้วไอ้สัตว์แท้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 โดยส่วนตัวกูเนี่ยขอให้ได้ยินเอ่อเสียงไซเรนหรือว่าอะไรมันเป็นรถรถฉุกเฉินเนี่ย คนทั่วไปเขาก็หลบแต่มึงไม่หลบไงมึงรู้มาก นี่ถ้าเป็นรถตำรวจวี่หวอวี่หวอวี่หวอมาเนี่ยมึงก็คงไม่หลบเพราะไม่มีคนเจ็บใช่ ไอ้สัตว์ เลิกสักทีเถอะไอ้สัตว์วัฒนธรรมกูมาก่อนน่ะ กูมาก่อนแล้วจะใช้เส้นทางเนี่ยไอ้เหี้ย มันมีรถฉุกเฉินน่ะ ลองเป็นพ่อมึงเป็นแม่งมั่งนี่ไอ้สัตว์ที่อยู่ในรถฉุกเฉินเนี่ย ไอ้เหี้ย ใจเขาใจเราไอ้สัตว์ทำอาชีพนี้ดิ น่าจะรู้ดิ เออก็มึงบอกว่ารู้ไงแต่เพิ่งตื่นมาเออแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาขับจี้ จี้จี้จนมึงโมโหไอ้สัตว์ก็มึงเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นมึงเพิ่งตื่นมึงลืมไปหรือเปล่าว่ามึงเพิ่งตื่น <laughs> กูว่าตอนแรกกูก็จะไม่ออกมาแล้วไอ้เหี้ยแต่มัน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 บางทีมันมันมันก็เป็นบทเรียนนะสำหรับสังคม นะเปลี่ยนได้แล้วพฤติกรรมวัฒนธรรมกูมาก่อน นะฮะเราต้องเราเราต้องมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนี่ยยิ่งเป็นรถฉุกเฉินเนี่ยนะ ก็ หลบสักนิดนึงไอ้เหี้ยคงไม่เป็นไรหรอกนะช่วยๆกันอย่าถือทิฐิว่าเป็นบริษัทอลิหรืออะไรยังไงเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ นะมันไม่ใช่ชีวิตญาติมึงมันชีวิตญาติเขาเออไอ้สัตว์ กูเพิ่งตื่น โพสเฟซสะดุเดือดเลยสัตว์
โทษทุกอย่างโทษรถบรรทุกโทษรถฉุกเฉินโทษเกาะทางถนนโทษนู่นโทษนี่ มึงลืมโทษตัวเองหรือเปล่าไอ้สัตว์แท้ เหี้ย